หมดแล้ว อัญญาเวิลด์ อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ พี่ๆเราของอัญญาพบกับอัญญากันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องของอัญญาเป็นช่องเกี่ยวกับทำอาหารการท่องเที่ยวและกิจกรรมต่างๆของอัญญา วิดีโอของอัญญาจะส่งให้พี่ๆให้ดูวันอังคารเวลา1 ทุ่มใครที่ชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกถ้าไม่อยากพลาดเมนูใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่อง YouTube และกดถูกใจเพจ Facebook กันไว้นะคะจะได้ไม่พลาด วิดีโอนี้เป็น playlist ของการทำเมนูกับข้าวถ้าใครยังไม่ได้ดูเมนูผัดกะปิสตอกุ้งสดกดเข้าไปที่แถบลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ย่าจะทำเมนูกับข้าวนั่นก็คือยำเล็บมือนางแซ่บแซ่บวัตถุดิบมี เล็บมือนางหัวหอมใหญ่ เห็ดหูหนูขาวน้ำกระเทียมดองน้ำตาลทรายซอสมะเขือเทศน้ำปลา น้ำมะนาวพริกป่นมะเขือเทศกระเทียมสับผักชีฝรั่งพริกสับพริกขี้หนูสวนน้ำตาลมะพร้าวค่ะหมดแล้วเราไปทำกันเลยนะคะ น้ำมะนาว น้ำตาลทราย เฮ้ยจุ่ม น้ำกระเทียมดอง น้ำปลา เพิ่มสีสันให้น่ากินด้วยซอสมะเขือเทศ หมดแล้วน้ำตาลมะพร้าวค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะคน คนเร็ว เร็วมาก คลุกเคล้าเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวไปลวกเล็บมือนางกับเห็ดหูหนูนะคะต้มน้ำจนเดือดลวกเล็บมือนางค่ะ ตักขึ้นมาค่ะ หัวหอมใหญ่ ผักชีฝรั่ง เขือเทศ กระเทียมสับ พริกสับ พริกป่น พริกขี้หนูสวน ได้เวลาชิมยำแล้วค่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมะบาริกันนะฟีมาลาซักกันนาวากินาอัซาบันนะ แค่กินได้
Wow.
ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่อง YouTube และฝากกดถูกใจเพจ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ สุดท้ายนี้เรียกขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย